ระวังฟอร์เรนอยู่ในโซนป่านี้นะครับ แอตการจัดการ อย่าให้กูต้องลงมือเองฆ่าปะ
ได้เพื่อน
โอ้
ตีเท้าเหรอ ไอ้เหี้ย
ไอเวน
เสียง ผมจะเอาเขาอยู่
จริง
อะไรพี่
ตูม
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอาเหี้ยกูตีดากูลืมไปว่าเพื่อนอยู่ใกล้โทษ เย้ทุกคนครับวันนี้ก็พระเจ้าได้สรรสร้างให้แวนเฮลซิงนักล่าปีศาจเป็นตัวที่ป่วนมากครับผมได้ขอพระเจ้าให้ทำให้มัน ulti แรงครับแบบแรงแบบบรมเลยคือใครโดนก็คือทีเดียวตายแล้วก็ได้บอกวงเล็บเขาไว้ว่าให้มันโดนเพื่อนด้วย <laughs> ความฮาเลยจะบังเกิดในคลิปวิดีโอนี้ขึ้นครับก็คือผมจะเอาชนะกับซายูอยู่ทีมผมนี่ครับแล้วก็จะเนียนๆแบบใช้แล้วก็โดนปังปังอะไรเงี้ยโอ้เป็นอย่างนี้ได้ไงอะไรเงี้ยแอคแบบไม่รู้นะครับทุกคนแล้วในส่วนของ skill 2ของกับผมนั้นก็ stun ครับ1นาทีใครโดนก็จะติด stun อยู่60วิหรือว่า1นาทีนั่นเองก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้แวนจะปั่นได้แค่ไหนก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปมาใหม่ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูคลิปกันเลยมาแล้วกูจะ stun ยังไง
อะไร
กลับมาล้างแค้น
มึงห้ามกด ulti
คืออะไร
แค้นเลย
มึงเอาอะไร มึงห้ามให้กูเล่นอารัมแล้วมึงห้ามให้กูเล่นตัวนี้
อ้าวกูให้มึงเลือก skill กูที่กูห้ามใช้หนึ่งอันกูเลือกของมึงหนึ่งอัน แล้วมาบุบตามพันธสัญญา
อะไร อะไรครับเนี่ยคือกูต้องทำพันธสัญญากับมึงด้วยเหรอ
เอาไหมล่ะมึงเลือกได้เลย stun ก็ได้กูไม่ได้ว่าอะไร
ได้มึงห้าม skill กูแต่มึงห้ามมึงแบน skill กูได้แต่ห้ามแบน ulti กู
โอ้โหไอ้เหี้ย
ห้าม skill หนึ่ง skill สอง
โอเค กด ulti อ่ะกูตีธรรมดานี่แหละ
งั้นมึงพูดเองนะพัดมึงพูดเองนะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี ulti ก็ถือว่ายังไม่นั้นนะ
อุ้ย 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 โดนอะไรอ่ะ
งั้นก็อย่าให้มันมี
โดนอะไรอ่ะเอ้ย
งั้นก็อย่าให้มันมี
โดนอะไรอ่ะไอ้ปลาไหลโง่
เดี๋ยวกูแค้นขึ้นมาแล้วกูกดมาทุก skill ได้กูไม่สนอีหน้าผมอีหน้าไหนอะ
โอ้
เย
คุณเอกลาก่อน
้
ไม่นะฮัทเพื่อนไม่
กดไอลาดไว้กดไอลาด
ไม่นะเพื่อนอย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำกูเพื่อนอย่าทำกูอย่าทำกู
มึงยังไม่มี ulti มึงยังไม่มี ulti
อย่าทำกูอย่าทำกูอย่า
อุ้ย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 
ตีลวงมา
ตายุจัดการ
อย่าพึ่งพี่แป๊บนึง
พี่ล็อกให้
มัน
ใจเย็น
แล้วไม่ต้องรีบ60วิ
เหี้ย
โอ้แล้วกูไม่เวลสี่สักทีกูกดกูไม่รู้แหละกูไม่ตัดสินใจกับมึงแล้วกูไปฉีกสัญญาแล้วมึงจะเอากูไปประหารที่ไหนมึงก็เอากูไปเลยว่ะ
โอ้ รู้แหละ
เอาไหนเราทำสัญญากันไม่ใช่เหรอ
กูพันธสัญญาเลยกูความจำเสื่อมจำเลยไม่ได้
ๆเฮียหนูมีปัญหากับมูหลาดเวอร์
รอแป๊บรอแป๊บ
มูหลาดจับตัวยากมาก
จริง
แต่พี่ว่ามันไม่ได้ฉลาดกว่าพี่หรอก
ดีแล้วบุญทีมเนาะ มันหามันแอบอยู่สักพุ่มนึงเนี่ยบุญ
ไม่ผม skill check แล้วไม่โดนเลยพี่น่าจะอยู่ของมันอยู่สักอย่างเฮ้ยอยู่นี่วะ
กูบอกว่ามันอยู่สักพุ่มหนึ่งไอ้บุญ ไอ้บุ แล้วกูไม่เวลสีสักทีเนี่ยชาตินึงก็จะเวลสีแล้วก็ถาม
ปลาไหลหรือควายวะตัวเนี้ย มึงมีกู
สวยสวยสวย สวยคุณเอ็กซ์สวย
โอ้ยกู ยกไม่ได้กูสตันอะไรกูเด็กไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ดึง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 ดังเดาดึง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 เดาดึง
เอา
เอ้ยอันติไม่มา
เอา
เอาไม่โดนนี่
มาดิหนีทำไมวะหนีทำไมวะไอ้งูเหลือมไอ้เหลือมไอ้เหลือมมาดิ
รอผมนะพี่
มาดิ
ไอ้เหลือม
รอผมพี่
มาดิ
มาดิ
มาดิมาดิโอ๊ย
ไอ้เหลือมโอ้ยนึกว่าจิ้งเหลนไฟเป็นเหยื่อปลาดีกว่ามั้งไส้เดือนดินตัวเนี้ย
ปลาไหลทอดกรอบเอ้ยทำไมมันโดนกูอ่ะเฮ้ยไอ้ย่า skill เมื่อกี้โดนกูไอ้ชิบหายแล้วสายุ skill มันโดนพวกเดียวกัน
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าโดนแน่เฮ้ย
โดนแน่ โดนฆ่านะ
กูการที่กูตีเพื่อนได้ก็ไม่จำเป็นว่ากูต้องทรยศเพื่อนนะเว้ย
อ้าว
กูไม่ได้อยู่ฝั่งมือโปรดรู้ไหว
ดูดิ เยี่ยมาก
สายุหนีเร็วสายุหนีเร็วอันตีหมดใกล้จะหมดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
ไป
60 วิไอ้เหี้ยมึงตาย
โอ้ย
การันตีอะสตันทีนี้มึงไปอาบน้ำกินข้าวได้เลย
ไม่ใช่สตันอย่างนี้แล้วก็แรกกูเกิดมาแล้วกูยังสตันอยู่นะตามติดกูยันแบบวิญญาณนะ
โอ้มันไม่สตันข้ามชาติระวังฟอร์เรนอยู่ในโซนป่านี้นะครับ พี่ test เฉยๆพี่หยอกพี่ไม่ใช้แล้วพี่ไม่ใช้แล้วโทษทีอันนี้เป็นบั๊กในเกมนะครับ
ดีว่ะไอ้บุญ
อะไรพี่
พี่ไม่ใช้แล้วพี่ไม่ใช้แล้วสายุ
ตายเลยเนี่ยพี่
ดีว่ะไอ้บุญอย่างนั้นเขาก็ฆ่ากันเองว่ะ
พี่
อุ้ย
เจ็บไอ้
เ
กูเจ็บ
เนี่ยมัน
อากูป้อนมึงแล้วเพื่อน
หาย แล้วมันไม่หายเฮ้ยมันยังติดอยู่โอ้
ปัง
มัน
โอ้ยโดน
รู้สถานะไม่ได้เหรอมันรู้สถานะ
เอาโดนมึงเหรอ
ไอ้เหี้ย
กูพยายามจะฆ่าฟอร์เรนไงถ้าไม่เอาฟอร์เรนลงก็คือจบเลย
ป้างไหมล่ะป้างเลยเมื่อกี้เนี่ย
ปังเลยคอพับเลยสังกา
ปัง เต็มหัวกูเลย
แวนเฮลซิงไม่ใช่นักล่าแวมไพร์แต่คือนักล่าทีมเดียวกันเองเนี่ย
โอ้โ
ปังเดียว
อ๋อแล้วเหรอไอ้
หคุณ
ไปเลย
กดมาตยาผมนะ
แหม
ใช
ทำไมก็เขาวิ่งมา
่
คุณปล่อยให้พวกผมเกิดก่อนได้ไหมล่ะ
ผมอยากได้เงินน่ะ
โอ้โหอันตรายทั้งนั้นเลยตัวมึงเกิดอะกันแต่แล้วก็ใจดีกันได้ใช่ไหมครับเอ้ยอะไรนะบุญฟรีบอกว่าไม่ต้องไปใจดีว่ะมาว่ะ
ผมไม่ให้เชนตีอ่ะ
กูจะโดนฟอร์เรนลำในอีกไม่กี่อ้า โอ้โคตรโง่ปลาไหลชุดมันดูสินั่นนะพระอาจารย์ช่วยเจ็บ
นี่มาแล้วนี่
ผมขอโทษได้ไหมคุณเอ็ก
ว้าเรา
เฮ้ยคุณเอ็กตีไม่ลงหรือ
skill หนึ่งไม่ได้นะมันลำบากจริง
กูทำอะไรไม่ได้มันไม่โดนซีซีกูทำอะไรเขาไม่ได้เลยไม่โดน
เปล่า
damage อ้าว
เข้าแล้ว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 นะเข้าแล้วสายุสวย
ตาไอสัตว์
เมื่อกี้
โปเลสริติตูสิต
ๆเฮ้ย
ิตูสิติ ทับชื่ออะไรเราอ่ะ
ผมชื่อ
พี่ชนะ
ยีครับ
พี่รู้ว่ามันถึง
ชื่ออะไรเหรอครับ
เฮ้ย
เราชื่ออะไรครับเนี่ยคนเนี้ย แอตการจัดการ อย่าให้กูต้องลงมือเองฆ่ามา
ได้เพื่อน
โอ้
ตีเท้าพอ ไอ้เหี้ย
ไอเวน
เสียง ช่วยตีดักหน่อยครับ
กูไม่อยากช่วยมันไม่อยากเข้าใกล้มันเลยอ่ะ กูพูด เฮ้ยไอ้ย่ากดสองรัวๆไว้เพื่อนเอ้ย
กูไปแล้ว โกโก้กลัวเขาเปิดร่างทองแล้ว
เรียบร้อยลาทองทำอะไรไม่ได้
โอ้โหอันติก็ไม่เข้าเพื่อนโอ้โหมาแล้วร่างทอง
เฮ้ยกูหยุดร่างทองไม่ได้
ปล่อยเลยเลยไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย
ตัวนี้ต้องเดิน nerf ต้องโดน nerf ไอ้ฟอร์เรนต้องโดน nerf
เพิ่งเข้ามาเองพี่ไม่ให้เนื้อแล้วหรือ
พี่ไม่ได้เอาเข้ามา
อ้าวเหรอ
พี่ไม่ได้กดเอาเข้าหมอนี่เลือดเย็นด้วยกูอะ
อ้าว
เลือดเย็นด้วยกูอะ
พี่ต้องเลือดเย็นกับบุญฟิล์มน้องเลิฟด้วยพี่
มัน
มาดิมาดิมาดิ
โอ้โหนี่แม่ง เล่นมา3 ปีแม่งดักพุ่มกูได้ช็อตนี้เลยช็อตนึงเนี่ย แทบตัดช็อตนี้ออก
โอ้ยอะไรอ่ะคนมันจะเม้นนั่นแหละพี่ลีฉลาดขึ้นนะครับเนี่ยช็อตเนี่ย
แม่งนี่มันตัวร่างทอง
มันไม่ได้กด skill นะครับไม่ผมไม่ได้กด skill นะ
ช่วยกูทีไอ้มันจะถึงแล้วไอ้
ตาย ไอ้จานหมา
มึงวิ่งหนีกูกูวิ่งหนีอาย่ามึงคิดดูเราต่างวิ่งหนีคนคนเดียวกัน
เฮ้ยฟอร์เรนเพื่อนแต่กูไม่อยากเข้าใกล้มึง
ดันไปมึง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 ดันไปเอาคลิปคืนก่อนเอาคลิปเลนคืนก่อน
ได้เลยเพื่อน กูเช็ค โอ้โห
ตาย เราต้องอย่าให้เขาเปิดอติก่อนไม่งั้นแล้วชิบหาย
เพื่อน
ตาย ไปได้สตาร์ไปหน่อย วู้
กูสตาร์ทมันไม่ได้
วู้ หมดสตาร์แล้วมึงอ่ะ
มันตันได้แล้วเพื่อน ตันแล้ว
ตาย
กูไอ้เหี้ยอีกแล้ว
เอาโทษ
ไอ้กูละเกียดมึงจริงๆ
โทษมึงอย่าอยู่ในระยะปืนกูดี
ดีแล้วกูจะได้ไม่เหงา
อุ้ยอุ้ย
ตาย
โอ้โดนดักพุ่มไป
กูต้องดักคุณเอ็กซ์จริงๆเลยกูต้องขออนุญาตเลยอ่ะไม่งั้น
ที่
จบแน่พวกกูอ่ะกูต้องคุยเดือดคุณเอ็กซ์ก่อนเลยไอ้ไหลมาไล่สมองอ่ะสองตัวที่ต้องการก็คือสองตัวเนี้ย
โอ้โหดูเขาโดนเนี่ยแรงโคตรเลย
เนี่ยมึงดูดิ
แตะ
อุ้ยอุ้ยมันล่างทองทัน
อุ้ย ร่างทองทันหมดแล้วเพื่อนหมดแล้ว
แต่ อุ้ย
มันไม่ได้ตีร่างทองหมด
แต่ต่อเวลาต่อเวลาต่อเวลา
เฮ้ยย่าใจเย็นเราค่อยๆเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งฆ่ากันก่อนใจเย็นดีแล้ว
ไม่อยากเห็นหน้ามึงว่ะเห็นหน้าแล้วมึงแล้วคลื่นไส้
โอ้โหไอ้เหี้ยเลือดกูหายไปครึ่งหลอดมันยิงไอ้ฮัทนะแต่เลือดกูหายไปครึ่งนึง
พลังแห่งความโกรธผลักดันเป็นแรงความแค้น มันต้องอยู่ป่าสักป่า ตอนนี้มันรอให้เรา เข้าไปอยู่
คิดเยอะ คิดเยอะได้เป็นยังไงก็ปวดหัว
กูแตก
นี่ไงใช่ด้วยใช่ด้วยใช่ด้วย
อะไรอะทำอะไรตรงนั้นอะไปทำอะไรเหรอไปหาน้ำผึ้งเหรอ
ใช่หา
ไอ้
น่
น้ำผึ้ง
ยาเพื่อน
ะ
เพื่อนถ้ามันแดดตามมึงมากูบอกเลยชีวิตมันดับ
อ๋อ
ชีวิตกูนี่แหละดับ
สวยว่ะดับว่ะ
เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน
ชีวิตมันดับ
สายุ ulti ไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าถึง
จริงเหรอ
จืดจืดใช่เออนั่นแหละเออสวย น้องโดนแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรแลกมาถือว่าแลกคนสำคัญไป
สวย สวย
โอ้โห
หมดเลยหมดดงเลย
พี่ กันบ้านพี่ได้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกินไป แล้วไม่ผมเป็นคนโดนด้วย
อ้า
ปล่อยให้ลูกไก่มันดิ้นก่อนครับคุณเอฟเราอย่าเพิ่งไปนั้นมันก่อน โอ๊ย
โอ้ยตาย
ไม่ต้องอันตี
ไม่ผมจะไม่ตายผมจะไม่ตาย
ฟิกเกอร์
ห้ามตายบุญฟิล์ม
ตาย
ไอ้ย่าตัดคลิปกันไว้เพื่อนให้คลิปมันเข้าบ้าน
เราจะแพ้ไม่ได้บุญฟิล์มพี่ขี้
<laughs>
ไม่ได้บุญฟิล์ม
มึงเตรียม
พี่ขี้มาเยอะ
กูสองรัวๆกูสองรัวๆแล้วกูสองรัวๆแล้วกูสองรัวๆแล้วมันจะมีจะสองรัวๆแล้วกูสองรัวๆแล้วเ
เออได้ได้
ก่อน
อ้ยมีคนเกิดมาคนนี้เอาไม่ได้วิ่ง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 อยู่ตรงนี้ไม่ได้ช่วยอะไร
แล้วเคลียร์เฮ้ยซายุโอ้โห
สยุถอยไปเลยถอยไปเลยถอยไปเลยถ้าเขาอันติเราสามคนต้องยื้อให้ได้10 วิต้องมีคนนึงรอดในนี้ ตูม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาเหี้ยกูตีดากูลืมไปว่าเพื่อนอยู่ใกล้โทษ
เอาแล้วไอ้บุญฟิล์มเขาโง่เขาเหยียบกับหางระเบิดงู
กลับบ้าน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 กันลึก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 
ใจเย็นเนี่ยเราดันสามทางเลยเนี่ย ใจเย็นก่อน
พี่อา
บุญเราปล่อยให้งู
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
มันโตก่อน เราดันคลิปไปก็พอให้เขาแบบเราต้องจบสามทางดิถ้าไม่จบสามทางมันเดี๋ยวมันมีคนบอกว่าพี่รีบจบเพราะพี่กลัวแพ้นี่เชื่อพี่เราทำอย่างนี้น้อง นี่คือลูกผู้ชายกุนคาแมเขาใช้กันเอาได้เหรอพาดพิงอีก
พี่ สู้
บุญฟิล์มจบเลยกูรู้สึกกินไม่ดีแล้ว ลอยได้ลอยเลยวิธีชนะเดียวของเราแล้วเนาะ
กันลึกเลยกันลึกเลยเอาเลนบนก่อนถ้าเลนบนแตกชิบหายไว้วอดเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห เด็กนี่คือเด็ก
ดันมาดันมา ดันมา กูต้องจับทางคนแดงให้อยู่
ไม่ตัวใหม่
อุ้ย
พี่ฮาร์ดข้างหลังพี่
เฮ้ย ใจเย็นนะย่าค่อยๆคุยกันบุญฟิล์มได้สามบุญฟิล์มมาจะตาย
เฮ้ยจ้า
ไปอ่ะ
ทีตีเป้าไปเคฟยิงไป
พี่อายปะ
มา
สวยบุญฟิล์มโอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วพี่ได้แค่นี้จริงๆ
ย
ulti เลนกลางได้เรื่อยๆนะซัดมันไปครึ่ง map อยู่แล้วถ้ามีเห็นใครเคลียร์ creep ตรงกลางซัด ulti เข้าไปเลยเลนบนอย่างนั้นก็ถึงนั่นน่ะไปยังไปเลยน่ะฉีดไปเลย
บุหลาดมันปาดไม่ถึงกูไปไม่ถึงบุหลาดเอาแต่บุหลาดเกือบแตกกับย่าทีนึง
พี่
อุ้ย
กูจะเอาอะไรไปไหวยังไม่เปิดอมตะสองคนอ่ะไอ้ไหลไม่ยังเดินดงๆอยู่เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
ดึงดึงดึงดังดังดึงนี่เอาไอ้บุญพี่ลอยแล้วน้อง
เอา เฮ้ยรอมึงเติมเลือดเสร็จแล้วมึงค่อยมาใหม่เพื่อนมึงยังทันเพื่อนไอ้ตัวนั้นอะ
เฮ้ยผมตาย
ไปตัดอีกรอบไปตัดอีกรอบยัดไอ้ฮะ
ไอ้
โอ้ย
ย่า
60 วิเพื่อน 60วิ
ให้มันหายอย่าให้มัน อย่าให้มันหาย
ยากกูตายไอ้ยากกูตายไง
60 วิ
กูตายโง่เกินไม่เอาไอ้ยากขอร้องอ่ะ โอ้ยยา
60 วิ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยจริงมึงน่าให้คีบข้าวนะเพื่อน โอ้ยเฮียโดนเจอตาย
พี่ชนะ
พอเหอะเฮียเหลือกูคนเดียว
ไอ้เฮีย
กูยอมขอทีละคนได้ไหมล่ะ
อะไร
ขอทีละคนได้ไหม
เวลากูโดนนะเจอคนเหรอ
ขอทีละคนได้เปล่า
ได้ เลย3 คนมัดรวมกันไปเลย
แค่การคลิปก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
ดูดิเก่งขนาดไหนกันใช่ปะอยากรู้ว่าเก่งขนาดไหนอะไป
ทีละคน
ใจเย็นได้เปล่าพี่ชาย ใจเย็นได้หรือเปล่าล่ะ
ใจเย็น ใจเย็นอะไรอะ
ค่อยพูดค่อยๆจากัน
เฮ้ยมีเกิดไอ้ญาติ
เยี่ยบอลมันเกิดมันหลุดสตันเลยดีกว่า
ก็มึงบอกกูเองดีว่ามันไม่กันติดวิญญาณ
ไอ้เหี้ยกูตัวจะแตกนะเพื่อน
สู้ต่อไปเพื่อน
เอาไปทรมานมันด้วย
สู้พี่ยา
ทรมานมันทรมานมันปล่อยลูกกี้เรายืนดู
เคลียร์ดาร์ก
เรายืนดู ยืนดู ให้กำลังใจมันหน่อย เอาไปให้มันไปเจอกับเราตัวกิกกี้โอ้ย โอ้ย
โอ้ย กี้
กิกกี้
กูตายงงมากอะ
เลี้ยง
เมื่อกี้คือกูนึกว่าอันติสายุหมดแล้วกูก็เลยไม่กดอันติกู
พี่คงขอกลับมาอะไรนั่นก่อนนะ
และสุดท้าย
บอลเลนมาแล้วบอลเลนมาแล้วจะเปิดอันตีแล้วจะเปิดอันตีแล้วเปิดอันตีแล้วถอยถอยบ้านอยู่หุยหุยโดนตัน
ถอยก่อนก็ได้นะพี่
เฮ้ยโดนแช่แข็งอยู่เพื่อนโดนแช่แข็งอยู่เพื่อนเขา
โดนตันโดนตัน หวันถูทีโป้ง
เกิดมาได้ โอ้ยกูเกือบหมดไอ้เสย
กลับไปเติมก่อน
พยายามเป็นตัว
ไอ้เหี้ยเลือดกูเต็มนะ
ตายในเดียวกันเนี่ย
กูตกใจสิกูนึกว่ามึงตกใจแบบอติกูแรงมากแรงเวอร์
อุ้ยกูเกือบตาย
ว้า ชิวๆครับชิวๆ ไปแตกแล้วแหละแตกแล้วแหละช็อตเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยผมตายเลยพี่ถอยลึกก็ได้นะ รอก่อนได้ไหมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันสตันอยู่มันสตันอยู่
ไอ้คนได้ไปดึงดึงดึงดังดังดึงดึงดึง
สายุ
เฮ้ยป้อมสายุ
ดึงดึงดังดึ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 งดังดึง
ป้อมที่ปลอดภัย
โอ้โหป้อมไม่ยิงด้วยล่าสุด
ดึง ดึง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 ดังดึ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 ง
ไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไมป้อมไม่ยิงอ่ะ
มัน โอ้โห
ถ้ามึงตายกับคลิปนี้
ป้อม
เฮ้ยเฮ้ยเสียเกียรติคิวเลยกูเป็นหัวหน
คุณแอกอย่าไปกันคลิปปล่อยมัน
้าคลิปเลย I am หัวหน้าคลิป I am หัวหน้าคลิป I am หัวหน้าคลิป
กูยอมแพ้เลย เนี่ยถ้ามึงตายกับคลิปเนี่ย
I am หัวหน้าคลิป
อุ้ย
ดีป่ะ
อีกนิดเดียว
ช่วยปกป้องข้า
หัวหน้าคลิปฆ่า
อีกนิดเดียว
ไอ้ปกป้องข้า
มันคลิปฆ่ามัน
โอ้
ปกป้องข้า
ไอ้
ย
เกือบตายกับคิว
หัวหน้าคลิปเกือบตายเพราะคลิปไอ้เหี้ย
เกือบตาย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ขนาดจริง
เกือบแล้วเกือบแล้วกูโดนล้อยันลูกบวชอ่ะกูตายช็อตมาเมื่อกี้โดนคลิปตีตาย
อีกนิดเดียวเองเมื่อกี้เนี่ย
โดนคลิปตีตายต้องกะ
ทำ damage ไป 390,000 อ่ะ 300,000 น่าจะใส่เพื่อนอีก 90,000 น่าจะฝั่งตรงข้าม